ไทยเบฟให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สืบสานประเพณีสงกรานต์แต่ดั้งเดิมที่เป็นมรดกอันทรงคุณค่า ให้คงอยู่อย่างงดงาม เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย Water Festival 2016 สะท้อนเรื่องราวความเป็นไทย กระตุ้นการท่องเที่ยวไทย ความยิ่งใหญ่อลังการ สงกรานต์อันดามัน สงกรานต์ล้านนา สงกรานต์7พื้นที่ริมโค้งน้ำเจ้าพระยา ส่งเสริมการจับจ่ายของดีชุมชนขึ้นชื่อ สนองนโยบายของรัฐ พัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ตามแนวประชารัฐ
บนภาพรวมนี้ก็ต้องบอกว่าเราตั้งใจนะครับในการที่จะจัดงาน Water Festival ซึ่งตรงกันกับเรื่องของการจัดงานประเพณีสงกรานต์ไทยนั่นเองนะฮะก็ต้องการที่จะเผยแพร่ความเป็นไทยเนี่ยบอกไปให้ทั่วโลกเลยนะครับก็อันนี้เป็นภาพรวมที่เรามุ่งหวังที่จะให้เผยแพร่ต่อไป
เย็นชุ่มฉ่ำกายคลายร้อน มหกรรมแห่งความสนุกของคนไทย ที่ติด1ใน 5ของเทศกาลสำคัญระดับภูมิภาคเอเชีย กับความประทับใจไม่มีวันลืม ไทยเบฟตอกย้ำแนวคิดการท่องเที่ยววิถีไทย ให้คนรุ่นใหม่ร่วมเรียนรู้ สืบสานและบอกเล่าประเพณีอันดีงาม อันเป็นเอกลักษณ์ของไทย ให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน